สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับผม ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3สำหรับงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ เข้าฤดูร้อนนะครับใกล้สงกรานต์แล้วนะฮะ ประเทศเราก็โชคร้ายนะครับ โชคร้ายที่ มี ไข้ ไวรัสโควิด มาระบาด แล้วก็ ส่วนมากคนไทยเนี่ยจะ เป็นคนง่ายๆนะฮะไม่ค่อยจะคิดอะไรมาก ไม่ค่อยป้องกันนะไม่ค่อยป้องกัน มันก็เลยพานให้ที่จริงมันไม่น่าจะติดกันไปขนาดนี้เนาะ แล้วก็รัฐบาลก็ไม่มีมาตรการที่ดีนะครับ คือปล่อยปละละเลยจนโรคมันลุกลาม นะครับ แล้วก็ ตัวพวกเราเองด้วยก็ไม่ค่อยใส่ใจ ว่ามันจะเป็นหรือจะไปติดใครมา ถ้าติดใครมาแล้วก็ไปติดคนอื่นต่อนะ ในครอบครัวเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะมันติดกันง่ายนะ มันเป็นไวรัส คือคุณหมอได้แนะนำว่ามันถ้าอยู่ห่างๆกันสักเมตรหนึ่งเนี่ย6 ฟุตเนี่ย เวลาไอจามเนี่ยมันไม่ลดหน้ากันจริงๆมันก็ไม่ติด นะฮะ ก็แต่เชื้อโรคมันจะไปตก ผมก็งงว่ามันหนักเลยเชื้อโรค <laughs> ไปตกตามพื้นตามอะไรที่ในร้านอาหารเงี้ยเอามือไปจับเข้าแล้วมาขยี้ตาหยิบอาหารเข้าปากมันก็จะติดนะฮะมันก็ติดทางตาทางปากแล้วก็ทางหายใจเนาะ นะครับ เราก็ต้องล้างมือบ่อยๆเนาะป้องกันเอาไว้เพราะเราไม่รู้ว่าจะติดมาเมื่อไหร่เพราะถ้าไปติดแล้วเนี่ยเราก็มันยังไม่เริ่มเป็นเนี่ยมันก็ไปติดคนในครอบครัวด้วยพอติดคนในครอบครัวก็ลุกลามกันไปนะครับ มี คนหลายคนขอมา10หน่วยบนผิดยากนะฮะเฉพาะ10หน่วยนะ เข้าใจว่าจะเอาไปเคลียร์ในเลข10หน่วย8ตัวนะ8ตัวจับคู่ได้3 6 6 64ชุดเนี่ยเราเอาเลข10หน่วยผิดยากเนี่ยไปเคลียร์ ในนี้เราจะทำเป็น3 step นะครับ ชุดแรกก็จะมีสูตรอยู่3ชุดนะ3ชุดนะครับ จะมีชุด1ชุด2เป็นชุดหลักนะครับและชุด3นี่เพิ่มเข้ามาชุด3ก็แยกออกมานะครับ อันนี้ใน10หน่วยบนผิดยากชุดที่2นี่ ก็จะมีชุดหลักอยู่2สูตรแล้วก็ชุดที่3ก็แยกต่างหากแล้วก็เอาชุดแรกออกไปนะ พอในผิดยากอันที่3นี่ก็จะเอาทั้ง2อันมารวมกันก็รวมกันเป็นเท่าไหร่อ่ะ4สูตรนะประมาณ4สูตรนะครับ4สูตรเราเอาเฉพาะตัวชน ข้างหน้า 100% นะ ถ้าหากว่าตัวชนชุดหน้าถูกชุด2ถูกชุด3ถูกแน่นอนนะ แต่มันก็ไม่ค่อยผิดนะครับมันไม่ค่อยผิดนะครับ ก็ ให้ดูทั้งงวด106มาใหม่นะ ครับ ชุด3นี่จะน้อยที่สุดนะบางอาจจะไม่น้อยหรืออาจจะเท่ากับชุด2ก็ได้นะ เพราะชุด3ก็คือเอาชุด1มาชนกับชุด2ยกตัวอย่างงวด109เนี่ยชุดแรกมัน015689ชุด2 015678ก็ชนกัน01568ใช่ไหม ก็มา2ตัวเลยนะ ครับ อันนี้ท่านก็เอาไปใช้ยังไงก็แล้วแต่ท่านเนาะขอมาก็จัดให้โอเค งวดที่แล้วก็ถูกนะฮะงวดแล้วก็ถูก คือไม่ค่อยผิดนะมันผิดยากผมก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าไงก็เลย ตั้งชื่อว่า10หน่วยผิดยากนะ ผิดยากก็คือมันไม่ค่อยผิดนะ สาเหตุที่ไม่ค่อยผิดเพราะเราใช้สูตร 9 ตัวเนาะสูตร9ตัว สูตร9ตัวนี้ยังไงมันก็ต้องออกนะฮะต้องออกแล้วก็เราใช้สูตรที่มันเดินดีนะฮะ บางครั้งเนี่ยในชุด บางครั้งบางชุดเนี่ยมันจะมีถ้ามันมาครบ10หน่วยมันก็ดีไปนะถ้าบางคนบางชุดมันมาหลัก10อีกชุดหนึ่งมาหลักหน่วยซึ่งมันไม่ผิดเหมือนกันมันก็ไม่ชนกัน เมื่อไม่ชนกันมันก็ทำให้ผิดนะ อย่างบทพยกตัวอย่างงวดที่มันผิด ให้ดูอย่างงวดนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ครับ ออก74ใช่ไหม74 74นะครับ ชุดแรก ไอ้คู่แรกอาจจะไม่มี7นะครับชุดที่2อาจจะไม่มี4มันก็เลยหลุดออกมานะครับ พอหลุดออกมาแล้วมาชนกับชุด3เนี่ยชุดงวด121เนี่ย ชุด3นี่มันถูกนะชุด3ถูกมีเลข7อยู่แต่ชุดแรกมันไม่มีนะมันมี0 1 3 5 6 8 9มันไม่มี7มันก็เลยชุด3ก็เลยหลุดนะชุด3ก็เลยหลุดไปด้วยนะครับ ชุด3ก็คือเหมือนชุดสรุปนะครับสรุป ตอนนี้มาดูให้มาดูงวด126งวด125งวดที่แล้วนะงวด16มีนาคมนะได้2 4 7 8 9ก็ออก4 4 6ก็ถูกเลข4นะ เลข4หลัก10นะครับ หลักร้อยไม่เกี่ยวนี่เราพูดถึงเฉพาะ10หน่วยนะครับ พอมางวดวันที่1เมษายนนะชุดแรก2 4 5 6 7 9ชุด2 0 2 4 6 7 9ชุด1ชนกับชุด2ได้ ก็ชนกันครบเลยฮะ0 2 4 6 7 9คิดว่าน่าจะมา10หน่วย1ตัวนะ10หน่วย1ตัวไม่น่าจะผิดนะครับ อาจจะมา2ตัวหรือ1ตัวก็แล้วแต่นะครับขอให้มันมาก็โอเคนะฮะ เพราะนั้นเมื่อท่านเอา2ตัวไปจับ ที่มันมา2ตัวนะ8 8 64ชุดไปจับแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกดูที่มันมี0 2 4 6 7 9ติดอยู่นะฮะมันก็จะตัดไอ้ที่ไม่เลข6ตัวนี้ไม่ติดออกไปได้หลายชุดเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ลดปริมาณลดจำนวนกันลงไป โอเคครับสำหรับ สมาชิกที่ขอมานะสมาชิกที่ขอมานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงหลักร้อยให้นะหลักร้อยได้ทำใหม่ แต่ใช้สูตรเดิมนะเราไปคิดพยายามคิดค้นวิธีใหม่ๆก็คือพัฒนา ทำยังไงให้มันน้อยตัวแล้วก็ให้มันถูกบ่อยเนาะ อันไหนพอจะนำมาใช้ได้ก็จะมาแนะนำโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ้านหวย Channel กรุณากด แชร์ไปด้วยนะฮะช่วยแชร์ด้วยแชร์ไปยังหน้าเฟซของท่านนะฮะเพื่อนของท่านก็จะได้เห็นด้วยนะ แชร์ด้วยช่วยแชร์ด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดี